สวัสดีครับ พบกับดน Channel นะครับผม อันนี้ เราจะพาน้าๆมาดู กรงนกกระทานะครับผม อัปเดตล่าสุดนะครับผม อันนี้ก็ทำสามชั้นพอนะครับผม เพราะว่า ไม้ไม่พอครับ ถ้าไม้พอจะทำสี่ชั้น อันนี้ไม้ไม่พอทำสามชั้นนะครับผม นี่ครับ มีอะไรแปลกใหม่ไปบ้างนะครับผม นี่ครับกรงนกกระทา อันนี้คือ แก้ไขครั้งสุดท้ายแล้วครับผม เป๊ะหมดแล้วนี่ จบหมดแล้วนะครับผม ระบบให้หัวอาหารผมนะครับจะเป็นถาดเหล็ก ก็เรียกซีไลซีนะครับ มันจะเป็นพวกไอ้ขึ้นผนังเบาครับผม พวกช่าง ฝ้าช่างอะไรที่ขึ้นผนังที่เอาแผ่นฝ้าเอานะครับ มันจะเป็นเหล็กตัว C นะครับผม ซีไลตัว C แล้วก็มาตีพับหัวท้ายนะครับ ใส่ตะข่าย ใส่ตะข่ายที่รูเดียวกันกับพื้นนะครับผม นี่ครับ กันอาหารกันจิกอาหารทิ้งนะครับ ใส่ลวดยึดหัวแล้วก็ท้ายไว้นะครับผม อันนี้คือที่ให้อาหารนะครับ อืม แล้วก็ มาดูระดับครับผม นี่ครับ ระดับที่ให้อาหารจะเป็นแนว มันจะไม่มันมันจะไม่เอียงตามกรงครับ มันจะเป็นแนวตรงของมันปึ๊กเข้าไปเพราะว่าเวลานกมันจะก้มกินนะครับ มันจะอาหารมันจะไม่ตกมาอยู่ฝั่งนี้ มันจะอยู่พอดีกึ่งกลาง นกมันจะกินได้หมดนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็มาดูนะครับ ผมจะใช้แผ่น เขาเรียกสมาร์ทบอร์ดหรือเปล่า นี่ครับ แผ่นสมาร์ทบอร์ด แผ่นนี้นะครับ ยาวสองเมตรสี่สิบนะครับผม นี่ครับสองเมตรสี่สิบกรงยาวทั้งหมดนี่อยู่ประมาณ สองเมตรสี่สิบอันนี้ สามสิบห้าเซนโน นี่ครับผม จากนี่ครับจาก center ริมนี้นะครับผมเนี่ยริมนี้คือริมกรงนะครับริมนี้ วิ่งไปถึงริมนี้ ริมนี้นะครับผมนี่ สามสิบห้าเซนโลสองร้อยสามสิบห้าเซนครับยื่นฝั่งละ สองเซนกว่า สองเซนหน่อยๆมันก็ยื่นครับยื่นมานิดนึง ให้ลมนะครับผมผมทำอันนี้ผมออกแบบมาอ้างอิงจากแผ่นนี้นะครับผม ต้องเอาแผ่นนี้นะครับความยาวของแผ่นนี้เท่าไหร่เราก็เอาตัวนี้เท่ากัน แล้วก็ ความกว้างนะครับผมของแผ่นเนี้ย มันกว้างหกสิบเซนนะครับนี่ นี่ครับ แผ่นนี้มันกว้างหกสิบเซนเราเอาสัก ถ้าเราเอายื่นฝั่งละห้าเซนก็ได้นะครับผมของผมของผมยื่นฝั่งละห้าเซนครับ คือจากริมนี้นะครับผมนี่จากริมเนี้ยมาถึงริมเนี้ยกว้างห้าสิบยื่นฝั่งละห้านะครับผม นี่ครับ แล้วก็ ความสูง มาดูความสูงนะครับความสูง นี่ครับ ความสูงจากตัวนี้มาถึงตัวนี้นะครับจาก ก็เรียกอะไร ที่ข้างบนนะครับจนถาดยืนนะครับผม ใช้นะครับสิบหกเซนนะครับจากพื้นนะครับต้อง center จากพื้นนี่ครับ เราก็พิจารณาครับเพราะว่าคานนี้คานนี้ใช่ไหม คานนี้เราบวกเพิ่มมา บวกตัวนี้มานะครับ เราก็เอาลงสักสิบห้าเซน ของผมแน่ๆครับผม ถ้านกนะครับเราเอาคานนี้นะครับบวกห้าสิบห้าเซนมันจะ ชุดคานมันทั้งหมดอ่ะมันจะเหลืออยู่ประมาณสักสิบสี่อย่าให้มันเหลือครับไอ้ก็วัดจาก ก็เราใส่คานนี้เสร็จใช่ไหมครับ เรามาใส่ชุดพวกเนี้ยอย่าให้มันเกิน อย่าให้มันต่ำกว่าสิบห้าเซนนะครับข้างหลังนะครับอย่าให้มันต่ำกว่าสิบห้าเพราะว่าสิบห้าเซน นกมันจะยืนได้สุดตัวนะครับ ของผมนี่ อืมพื้นสิบห้าเซนจริงๆนะ ของผมพื้นสิบสี่เซนข้างหลังนะสิบสี่เซน แล้วก็ถ้าความกว้างของกรงนะครับห้าสิบเซนนะครับ เราต้อง ให้ ตัวข้างข้างหน้านะครับตัวข้างหน้าเนี่ยตัวข้างหน้าเนี่ย ยาวกว่า ตัวข้างหลังนะครับสามเซนนะครับผมสมมติตัวนั้นสิบห้าตัวนี้ก็ต้องสิบแปดนะครับ สามเซนนะ เอียงให้มันเป็นแนวเอียงนะครับประมาณสามเซนมันจะเอียงพอดีเลย ถ้าห้าสิบเซนนะครับผม ประมาณนี้ครับผมการปูกรงไปอะไรก็แล้วแต่ความถนัดครับผมแล้วก็ตะข่าย ถ้าหน้านาใช้ตะข่ายรู รูใหญ่เลยก็ได้นะครับรูกว้างสักสามเซนครับ ถ้าตะข่ายแบบนี้มันจะมันเขาเรียกมันมันทำง่ายหน่อยตะข่ายดำนี่นะครับผมมันทำง่าย มันทำง่ายเพราะว่ามันเป็นแนวตรงเนาะมันไม่เหมือนไอ้พวกตะข่ายรูเป็นรูวงเรียม ตะข่ายรูแปดเหลี่ยมอ่ะมันทำยากนะครับถ้าเป็นตะข่ายสี่เหลี่ยมนี้มันทำง่าย ถ้าแถวไหนมีนะครับผม ซื้อแล้วครับตะข่ายรูอันนี้แบบนี้ครับสามเซนนะ ก็เกือบนิ้วอ่ะ นิ้วครึ่งอ่ะประมาณนิ้วสองนิ้วสามครับผมนิ้วนิ้วสองประมาณนิ้วสองครับสามเซน ก็ถ้ามันมีนะครับถ้ามันมีขายรูตะข่ายสี่เหลี่ยมรูใหญ่สามเซนซื้อเลยใช้ได้ครับ สามเซนแต่ของผมใช้มันเป็นรูแค่ประมาณ เซนครึ่งมั้ง รูครึ่งนิ้วครับผมไม่รู้ว่าเขานับเป็นอะไรแต่รูของผมมันครึ่งนิ้ว รูประมาณ เท่าไหร่วะเซนครึ่งครับผมรูเซนครึ่ง เพราะว่าบวกสองอันมันได้สามเซนกว่าครับผมเนี่ยครับตัดออกตัดออกครับ แต่ถ้าตะข่ายแบบนี้มันก็จะดีหน่อยเพราะว่าถ้าข้างๆอะไรนกมันจะโผล่ไม่ได้นะครับผมมันก็โผล่ได้แต่ที่กินอาหาร ตะข่ายเอาตะข่ายมุงเอาครับผมตอนแรกใช้ไม้เนาะอันนี้เปลี่ยนเป็นตะข่ายก็ตะข่ายพื้นบนก็ ตะข่ายรูเล็กครับเพราะว่าข้างบนไม่ได้ใช้อะไร เพราะว่าเราใช้เริ่มใช้ตั้งแต่ชั้นล่างลงไปครับ นี่ก็ชั้นสุดท้ายก็ยังไม่ปูเลยครับ นี่ครับ ระยะห่างของ ระยะห่างของพื้นนะครับเราก็ดูแนวหลังไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเราเวลาเราดูเราต้องดูแนวหน้านะครับของผมนี่ใช้เยอะไปหน่อย ใช้สี่สิบห้าเซนมั้งไม่ใช่วะสามสิบห้าเซน ของผมใช้สามสิบห้าเซนนะครับเขาถ้าถ้าเขาทำสี่ชั้นกันนะครับผมชั้นแรกจะอยู่ประมาณนี้ ชั้นแรกออกจากพื้นมาปุ๊บ เดี๋ยวให้ดูนะครับผมถ้าเขาทำสี่ชั้นนะครับอันนี้ทำสามชั้น มันสูงไม่มากนะครับ ระยะห่างจากพื้นนี่สี่สิบห้าเซนวิ่งมาปุ๊บมาเจอพื้นล่างสี่สิบห้าเซนแล้วก็ มันจะไอถาดขี้มันจะอยู่ประมาณสัก ยี่สิบห้าเซนครับมันจะขึ้นจากพื้นมายี่สิบเซน เออขึ้นจากพื้นมายี่สิบเซนแล้วถาดมันจะอยู่นี่นะครับแต่ผมยังไม่ทำมันมีเวลาทำนะครับผมทำขึ้นกรงไปก่อนเพราะนกยังขึ้นกรงไม่เสร็จเลยก็ขุนอยู่นั่นครับ สี่สิบห้าเซนเนาะ สี่สิบห้าเซนชั้นแรกครับนับไปเลยสี่สิบห้าเซนเราจะไม่ก้มต่ำจนเกินไปนะครับสี่สิบห้าเซน ถาดเก็บถาดขี้นะครับเนี่ยถาดแบบเนี้ยเราต้องทำเป็นฐานอีกทีแล้วก็ปูนี่ใส่ไปนะครับ สี่สิบห้าเซนฐาน ฐาน ถาดรองขี้นี่จะอยู่ยี่สิบเซนจากพื้นนะครับยี่สิบเซนจากพื้นมันจะเว้นจากนี้ยี่สิบห้าเซนนะครับ เออแล้วก็วิ่งขึ้นมาปุ๊บ อันนี้ของผมมัน สามสิบสามสิบห้าเซนนะครับของผมมันสามสิบห้าเซน แต่ถ้าเป็นสี่ชั้นนะครับเขาจะให้เหลือแค่ยี่สิบเซนนะครับ ลดไปเลยสิบห้าเซนครับยี่สิบเซนมันจะอยู่ประมาณนี้ยี่สิบเซนยี่สิบเซนไปปุ๊บแล้วชั้นที่สี่มันจะสูงกว่าผมประมาณนี้แค่นี้ครับผมมันจะพอดีเลย เราก็พอจะยืนให้ได้หารได้อยู่มันโอเคครับสี่ชั้นเขาทำสี่ชั้นกันหมดแล้วฟาร์มใหญ่ๆแต่พอดีไม้ไม่พอครับไม้มันเป็นไม้ เลื่อยธรรมดานะครับผมนี่ครับ เรามาดูอัปเดตล่าสุดครับเนี่ยโอ้ ชั้นล่างไม่มีนกกินนะครับแล้วมันทำขี้หกใส่ นี่ โอเคครับผมนี่ก็ระบบน้ำแก้ล่าสุดเหมือนกันเขาก็เริ่มทยอยเปลี่ยนกันหมดแล้ว ถ้าใครมาเปลี่ยนทำแบบนี้ตั้งแต่แรกๆก็ดีครับผมเราก็มาช้าเนาะเราไม่รู้เท่าไหร่เนาะ แล้วก็ ตอนแรกก็เลี้ยงธรรมดาครับพอหลังๆมาเริ่มขี้เกียจเริ่มขี้เกียจก็หาอะไรสบายนะครับนี่ครับเป็นถังน้ำ ต่อถังน้ำเป็นท่อน้ำนะครับนี่ครับตัวเตะ นี่ครับน้ำก็โยนลง ให้แบบนี้นกมันกินน้ำน้อยครับดูขี้ดิเป็นก้อนเป็นเม็ดอยู่ ให้แบบนี้ก็โอเคครับผม ก็สบายครับผมถังนี้ก็นก ถ้านกถ้านกขึ้นเต็มกรงนะครับถังละวันก็ไม่เป็นไรครับถ้านกเต็มกรงถังละวัน โอเคครับไม่ไม่หนักหนาเท่าไหร่ถังละวันนี่ก็สบายครับผมแต่ธรรมดาถ้าเป็น แบบ ขันอย่างนี้แบบขันมันจะกินสกปรก ถ้าเป็นแบบไอ้ กระดกครับผมถ้าน้ำน้อยมันกระดกขึ้นแล้วก็เติมน้ำเต็มอย่างนั้นอ่ะ ถังนี้นะครับถ้าเต็มชั้นนี่ถังนี้ได้สองวันอ่ะได้ได้ ได้วันไม่ถึงวันครับผมต้องเติมวันละสองถังอ่ะดีไม่ดีนะครับมันกินเปลืองมาก ขนาดพวกนี้ก็เนี่ยชั้นแค่ นกแค่หกสิบเจ็ดสิบตัวก็กินมาแล้ว สองวันต่อถังครับสองวันกว่า เกือบสามวันนะครับต่อถัง ระบบน้ำนี้แนะนำเลยนะครับผมถ้าใครจะเริ่มเลี้ยงนกกระทานะครับ ถ้านานาคิดว่าเอาขันใช้ไปก่อนก็ได้นะครับแต่ถ้าจะใช้ระบบน้ำจริงๆนะครับ เอาตัวนี้ครับจบสุดเปลืองหน่อยแต่จบ จบจริงๆไม่มีอะไรเพิ่มนะครับเพราะว่า ชุดระบบน้ำนะครับผมลงทุนนะครับ เดี๋ยวนับจำนวนเลยครับโค้งครับหนึ่งสอง สามนี่นะพวกพวกพวกชุดนี้ตัวละยี่สิบบาทครับหนึ่งสอง เฮ้ยตัวละสิบบาทเออตัวละสิบบาทเดี๋ยวนับให้ดูครับหนึ่งสองสาม สี่ห้า หกเจ็ด แปด ตีไปเลยครับร้อยหนึ่งอ่าข้องอร้อยหนึ่งนะครับผมมาดูท่อท่อสองเส้น เส้นละ ไม่เป็นแปดแปดสิบบาทปะเส้นหนึ่งท่อ ท่อสองเส้นตีไปเลยครับ สองร้อยห้าสิบเอา สองร้อยห้าสิบ ก้ามปูตีไปสัก สามร้อยอ่า ระบบท่อทั้งหมดนะครับลงทุนไปสามร้อยแล้วก็มาดูพวกนี้ครับ นี่ครับพวกนี้อันละสิบห้าบาท สิบห้าบาทสิบอันร้อยห้าสิบ ของผมตีไปสิบแปดอันนะนี่หนึ่งสองสามสี่ หก หกสองสิบสองสามสิบแปด สามสิบแปดสิบห้าบาทของผมตีไปสามร้อย ลงทุนไปทั้งหมดนี่หกร้อยบาทครับผมแค่ระบบน้ำหกร้อยบาทแต่จบ คือจบจริงๆจบแบบจบจริงๆนะครับผม โอเคนะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับผมก็มีแนวดีๆมาแนะนำนะครับผม แล้วก็สูตรการทำกรงนะครับผม แบบนี้คือจบคือแบบฟาร์มใหญ่ก็ใช้เลยครับผมถ้า บางทีมันอาจนะๆจะไปปรับใช้ได้นะครับแบบอันนู้นดีอันนี้ดีก็เอามาเสริมเติมแต่งเอาครับผม กรงนกขนาดเขาทำกลองกระแลงเขาก็ยังเลี้ยงนกขายได้เป็นเงินเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับผม โอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยครับสวัสดีครับ